ใช่ไหมคะ ว้าว that nice.
Mm. Yeah.
หลังจากที่เราไปทะเลกันเราก็มาต่อด้วยร้านอาหารอินเดียค่ะ ค่ะเพื่อนๆค่ะ
One pillar rice.
โอเค thank you, thank you,
That's it. Enjoy your meal.
thank you. ไปแล้วค่ะ เราเล่นจนหนำใจแล้วค่ะ ตอนนี้พี่น้องค่ะ เราก็ไปหาอะไรทานกัน ใช่ไหมคะ คนสวยค่ะ คนสวยของแม่ไปทานอะไรเอ่ย What you want to eat? จะไปกิน อะไรเอ่ย
I want to eat
เราไปกินอะไรกันคะ คนสวยของแม่
ice cream
ไอศครีมตรงไหนเดี๋ยวนี้
and bubble gum,
เดี๋ยวก็โกง
watermelon flavour.
ว้าวว้าว
Because that's my favourite flavour.
ว้าว ใช่ไหมคะ
Favourite flavour watermelon.
ไปขึ้นรถกันค่ะ ไปขึ้นรถส่วนตัวกันค่ะ <laughs> ใช่ไหมคะพี่น้องค่ะ <laughs> ชีวิตมา holiday เมียฝรั่งมา holiday ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษ เลิศเลยนะคะ พี่น้องค่ะ ก็entertain ลูกๆไปค่ะ เราทำงานมาเหนื่อย ลูกๆเรียนเยอะ เราก็มาพากันมาเปิดหูเปิดตา นี่ก็จะเป็นบ้านริมชายหาดนะคะ
Listen, you're gonna have to shut
บ้านที่นี่ก็ สวยเชียวค่ะ
until you sort that out.
บ้านเมืองเขาสวยสวยค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวส้มจะแพนให้ดูนะคะ บ้านเมืองที่นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ตอนนี้ก็กำลังวุ่นวายกันกำลังขึ้นรถค่ะพี่น้องค่ะ
Put your kids seat in the booster seat.
หมู่บ้านริมชายหาดค่ะ บ้านสวยเชียวค่ะ นอนฟังเสียงคลื่นนะคะ บ้านอยู่ริมชายหาด ก็ฟังเสียงคลื่นค่ะ คลื่นแรงมากค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้เรากำลังตกลงกัน พ่อใหญ่กำลังตกลงกับเด็กๆว่าจะไปกินอะไรดีค่ะ เราเล่นน้ำทะเลกันเหนื่อยแล้ว เราก็ไปหาอะไรรองท้องกันนะคะ Where we going, darling?
We're going back to the villa now.
Really? Go looking for something to eat?
Yeah. Well, we've got to get him cleaned up.
Yes. โอเค โอเค พ่อใหญ่บอกว่าต้องพาลูกชายไปเปลี่ยนชุดก่อนค่ะ เพราะว่านายเปียกหมดแล้ว พ่อใหญ่บอกค่ะ มาค่ะ ตอนนี้ออเดิร์ฟ starter ค่ะ เราตกลงกันได้เรามากินอาหารอินเดียกันนะคะวันนี้ ตอนนี้ออเดอร์ starter ก็มาเสิร์ฟก่อนค่ะ ให้พ่อใหญ่กับลูกสาวกินไปก่อนค่ะ What is taste like? Nice, darling? Nice. What's that called?
Pompadour.
Pompidom ดูสิคะ คล้ายๆแป้งทอดเนาะ คล้ายๆแป้งทอดเขาก็จะมีน้ำจิ้มมาให้เรานะคะ เพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยค่ะ ว่ารสชาติจะโอเคหรือเปล่า พากันนั่งตากแดดนะคะ
You don't want to use so much. Enough sauce.
Yeah.
นั่นก็จะ
Does that one taste nice?
คล้ายๆโยเกิร์ตค่ะ
I don't know yet.
คล้ายๆโยเกิร์ตสีเขียวคล้ายๆโยเกิร์ตครีมนะ
Right?
คะนี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ
Does it?
Yeah.
มา holiday 1อาทิตย์ไม่ต้องทำกับข้าวเลยนะคะ ขอบคุณพ่อใหญ่ค่ะ
Don't do what, you know, I'll have a test, but I don't do what he's just done.
No, I'm just spreading it. Remember when we came here last time?
Mm.
It was nice. They didn't give us the fish jalfrezi. To be on a tree. I'm not just be hanging off, and when they're ready, they just come down and bonk some.
มาแล้วค่ะพี่น้องค่ะอาหารอินเดียนะคะ วันนี้พ่อใหญ่ประเดิมก่อนเลยค่ะ What we having today, darling? What's that called?
We're having
What's that called?
we're having chicken jalfrezi and chicken madras.
Jalfrezi.
โอ้ยพี่กับน้องก็แบ่งกันนะคะ แต่ลูกสาวกับลูกชายจะกินคนละเมนูนะคะเพื่อนๆค่ะ
Can you pass the ketchup?
พ่อใหญ่ประเดิมก่อนค่ะ
Eh?
There, yeah.
พ่อใหญ่ก็แบ่งให้ลูกชายด้วย
Right enough.
พ่อใหญ่ชอบอาหารไทยชอบอาหารอินเดียค่ะ เพราะว่ารสชาติจะคล้ายๆอาหารไทยนะคะ อันนี้เป็นข้าวที่เขามาเสิร์ฟนะคะเพื่อนๆค่ะ ดูสิคะสีเหลือง ว้าว น่าทานมาก Yeah, what's that?
Madras.
Yeah.
You want to swap this over?
No, you can pick off. ว้าว ดูสิคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้แม่ส้มสั่ง Madras and jalfrezi. Yeah, you that call Madras
That's Madras, yeah.
this one? Madras โอเค เดี๋ยวชิม Madras ก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ
You got sanitizer?
In the car, yeah.
I have in my bag.
Oh, can I have it? My hands.
Yeah. No, I think in the car. You go.
I've seen it in the dash of the car.
พ่อใหญ่ enjoy เชียวค่ะเพื่อนๆค่ะ ใช่ไหมคะ ว้าว that nice.
Yeah.
หลังจากที่เราไปทะเลกันเราก็มาต่อด้วยร้านอาหารอินเดียค่ะ นี่ก็จะเป็น garlic naan bread นะคะ เป็นขนมปังอินเดียค่ะ เราทานกับคารีค่ะเพื่อนๆ ว้าว Madras spicy. ว้าว spicy. ว้าว เผ็ดมาก Madras ร้านนี้เผ็ดมาก
Dad, what's a cuisine?
It means food.
Oh.
What's on the menu?
Is that my hands were sticky? They felt sticky. Because you know in there, across the glass it said cuisine.
What it says like nice?
Where I put this tomato? Very nice. Can I put the tomato in here?
Jalfrezi ค่ะเพื่อนๆแม่ส้มจะลองชิมดูนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง
Dip the chicken in the curry sauce, it tastes nice.
เพราะว่า Madras เผ็ดมากค่ะ I need to taste jalfrezi, but taste like Madras is so spicy. That nice.
Oh.
เอาผักมาให้แม่อย่าไปกินผัก
Oh.
โอเค โอเค เล็บซิปกันอีกอ่ะ
You want my pack, Dad or Mom?
You want salad? Come on in.
I don't want this one. I don't want this salad. You take every last bit off.
You want some curry on?
นี่ค่ะ
Oh, what are you saying?
I said, did you want some curry?
Oh no.
Alright, guys, everything okay?
Yeah, beautiful. Thank you.
Mm.
พอดีพนักงานเขามาถามว่าอาหารโอเคหรือเปล่า เราก็บอกเขาไปว่า ว้าว อร่อยมาก beautiful
Imagine if Mum was really famous and then she went to a normal restaurant and then everyone was just taking pictures like, picture with me.
You could be like that one day.
Yes, I believe in.
You go up to Mummy and me.
And she'd be like,
Can I take a picture?
I'm gonna be in Daman. <laughs>
Garlic naan bread คือเขาโรยหน้ามาด้วย
Really good.
มีกระเทียมนะคะเพื่อนๆค่ะ เป็น
Can I have some
เหมือนคล้ายๆขนมปั
Madras?
No?
งอินเดียค่ะ เขาจะมีหลายหน้าให้เราเลือก
No,
วันนี้แต่ว่าครอบครัวแม่ส้มชอบกินกระเทียมนะคะ
I only look.
ก็เลยเลือก garlic naan bread ค่ะ ตอนนี้ลูกสาวก็ชิมมาดรัสด้วยค่ะ เผ็ดมากค่ะ เอาขนมปังอินเดียก็มาจิ้มกับคารีมาใช่ไหมคะ ก็มาจิ้มกับแกงค่ะ อู้ Is that bean or fry?
What?
Wash.
So good. SpongeBob rose up.
Eh? What's that?
SpongeBob rose up. Looks like a pineapple, and SpongeBob's house is a pineapple.
All right.
And he lives in the sea.
Yeah.
So he rose up.
From the sea.
It's because he's a spy now. Mm. Chef's kiss.
Want some rice?
อีกก่อน
Can't do anything without that.
What are you doing? No.
เดี๋ยวทางเราขออนุญาตทานต่อนะคะเพื่อนๆค่ะ ถ้าคลิปนี้มีอะไรผิดพลาดประการใดแม่ส้มต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ